โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว เอ็ม สี่ ไฟฟ้านะครับผมไม่ไม่ทราบงานไว้ก่อนนะครับ แต่ดูจากภายในแล้วเนี่ย น่าจะเป็น E&C เวอร์ชันหนึ่งนะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ตีตาไม่ได้อะไรเลยนะครับทำไมผมถึงเดาไปทางนั้น เพราะว่าผมดูจากมอเตอร์นะครับ ดูจากเฟือง ดูจากหัวหัวลูกสูบนะครับผมน่าจะเป็น E&C ของเวอร์ชัน Gen สอง เอ้ย Gen หนึ่งนะครับนะเป็นรุ่นเก่าเลยนะครับ ก็เลย แต่ผมตีไว้ก่อนว่าไม่ทราบงานนะฮะเดาไว้ก่อนเลยเดาไว้ก่อนเลย เพราะว่ากันผมพลาดเอง <laughs> นะครับ แต่ผมเดาไว้ก่อนว่าเป็น E&C แต่ชื่อคลิปก็ขึ้นว่าไม่ทราบงานนะครับผมอ่ะให้ดูสภาพตัวปืนนะครับ เป็นการขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ ถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเน้นยิงได้ก็ได้นะครับรางหน้าเป็นแบบ M-Lock นะครับผมก็คือจะใส่ของแต่งต้องใส่รางเสริมเพื่อที่จะใส่ของแต่งนะครับนะ หรือถ้าท่านใดเอาเป็นแบบนี้ก็แบบนี้ก็ได้นะครับผมติด suppressor ซึ่งไม่มีตัวซับเสียงนะครับ เสียงก็จะค่อนข้างดังนิดนึงนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะเปิดช่อง bolt นะครับ เพื่อตั้ง hop นะครับอันนี้ผมตั้งแล้วนะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับ ก็ขัดสีมา red dot เป็นของใหม่ที่ร้านผมมีอยู่นะครับ ก็จับมาใส่เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ไม่มีศูนย์หน้าหลัง ก็เลยจับใส่ red dot ซะนะครับ จะได้ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับผมจบๆนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็จัดได้เลยนะครับ ราคาตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่นก็ สี่พัน บาทนะฮะ พร้อมเล่น สี่พัน นะครับ ค่าส่งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นแบบพร้อมเล่นก็จะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะ แต่ถ้าไม่ถ้าทำไมพร้อมเล่นถึง สี่ร้อย นะครับ ท่านอาจจะตกใจนิดนึงนะครับ เอ้ยทำไมพร้อมเล่นถูกจัง ใช่ครับ เพราะตัวนี้มีแบตเดิมมาให้ นะครับ มีแบตเดิมมาให้เลย แบตเช็คเซลล์แล้วนะ เช็คแบตแล้วเช็คอะไรแล้ว คือปกติเซลล์ไม่ตาย ไฟยังจ่ายได้ดีอยู่นะครับ แบตไม่บวม นะครับผม ตัวนี้ก็จะเพิ่มไปก็มีแค่ที่ชาร์จกับลูกหนึ่งถุงเท่านั้นนะครับ ก็เพิ่มอีก สี่ร้อย บาทนะครับ ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับผม แต่ที่ชาร์จเดิมที่เขาให้มาเนี่ยเป็นที่ชาร์จแบบ รุ่นเก่านะครับ ผมเลยไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ ก็เลยให้เป็นเอาที่ร้านผมมีให้แถมไปแล้วตัวนั้นผมก็เก็บไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วผมไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่ แต่คือเพื่อความสบายใจของผมนะ ผมเลยเอาให้เอาตัวใหม่ไปดีกว่า นะครับนะ ก็คือเราพร้อมเล่นก็ สี่ร้อย นะครับ แต่ปกติมันจะ แปดร้อย นะ เพราะว่าลูกหนึ่งถุงกับที่ชาร์จนี่ก็สี่ สองร้อย อย่างละสองร้อยก็สี่ร้อยนะครับ แบตอีก สี่ร้อยห้าสิบ ลดไป ห้าสิบ บาทก็เป็น สี่ร้อยถ้วน ก็เป็น แปดร้อย หนักสุดคือแบตนะครับ แบตแพงนะ เล่นดูแลเรื่องแบตดีๆนะครับผม ตัวนี้ก็ สี่พัน พร้อมเล่นนะครับ ราคาน่ารักมากนะครับผมนะ ก็ มือสองไอ้ผมพูดอีกนิดนึงนะครับ ว่ามือสองเนี่ยผมรับซื้อตามสภาพและอาการนะครับ ถ้าพังขึ้นมาหรือว่ามีอะไรเหมือนพวกเนี้ยเหมือนตัวเนี้ยมาตอนแรกกับความแรงมัน สี่ร้อย ไม่ถึงสิ อยู่ที่ประมาณ สาม สองร้อยห้าสิบ สี่สิบ บวกลบนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งนั่นคือชุดลมเสียหายนะครับผมต้องประเมินในการที่จะรับซื้อเนี่ยก็คือประเมินจากอาการภายนอกด้วยแล้วก็ ภายในด้วยนะครับว่าผมต้องซ่อมอีกประมาณเท่าไหร่นะครับผมต้องรื้อเช็คหมดเลยเนาะถ้าผมรื้อเช็คแล้วเนี่ยโอเคอ่ะราคาประเมินรอบแรกเนี่ย คือปืนมันยิงได้นะครับลูกค้าแจ้งว่ายิงได้อันนี้ผมบอกก่อนว่าเขาแจ้งว่ายิงได้แต่ถ้าความดันความดันลมมันตกเนี่ยแสดงว่าชุดลมเสียหายแล้วผมต้องเปลี่ยนเยอะมากนะครับหนึ่งสปริงนะครับสองหัวลูกสูบแหละแล้วก็โอลิงหัวลูกสูบอีกนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เปลี่ยนอ่า โอลิงไม่ใช่แค่โอลิงครับเปลี่ยนชุดหัวลูกสูบเลยนะครับเป็นเดิมเป็นพลาสติกนะครับมีรอยปริก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว ซี เอ็น ซี อลูไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องปริหรือแตกอีกจบนะฮะแล้วก็ใส่สปริงเบอร์ เบอร์เก้าสิบนะครับเพราะว่าอะไรทำไมผมใส่เก้าสิบตอนแรกผมจะยัดร้อยแล้วนะครับ ผมกลัว กลัวเสื้อเกียร์แตกนะครับมันเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าผมยัดยกเวอร์ชันใหม่ใส่เข้าไปเนี่ย เสื้อเกียร์เปล่าๆของ อี เอ็น ซี ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ได้ซื้อนานละนะฮะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย นี่แหละไม่ชัวร์ นะครับซึ่ง มันไม่จำเป็น นะครับเพราะเสื้อเกียร์ยังใช้ได้อยู่แต่อย่าลากจนถึงสี่ร้อยก็พอเพราะผมดูความคงทนของปืนเป็นหลักนะครับผมไม่ได้เอาคือผมพุ่งตรงว่าเรื่องความแรงปืนเนี่ยผมแนะนำว่า ปืนโดยทั่วไปเนี่ย standard ผมไม่อยากให้เกินสี่ร้อยห้าสิบถ้าเป็นเสื้อเกียร์เวอร์ชันใหม่ นะครับยกเว้นบางรุ่นที่สามารถออกแบบมาเพื่อบอกเขาจะมีสเปคบอกว่าใส่สปริงเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบได้เลยนะครับอ่าอันนั้นอ่ะคือไว้ใจได้ว่า ปืนสามารถแบกโหลดได้ แรงห้าร้อยได้นะครับนะแต่ถ้าอยากให้แรงขึ้นได้อีกสักหน่อยเนี่ยผมแนะนำว่าใส่ท่อรีด หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ยางฮอปโพอีกเส้นอีกอันนึงนะครับความแรงก็จะเพิ่มได้อีกประมาณสัก สี่ร้อยนิดๆนะครับสี่ร้อยต้นนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเสื้อเกียร์แล้ว นะครับเพราะผมกลัวเสื้อเกียร์แตกมากเลยนะครับแต่ไอ้สองชิ้นเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย มันเพิ่มความแรงได้ก็จริงนะครับแต่ราคาก็ไม่เล่นเหมือนกันนะ <laughs> เสร็จปล่อยอ่าถ้าใส่เพิ่มสองชุดนี้ก็อีกประมาณ ประมาณเกือบเกือบ สองพัน นะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย อยู่นะครับโดยประมาณนะความแรงก็จะเกือบได้ประมาณสี่ร้อยนิดๆแต่ได้ความแม่นยำเพิ่มด้วยนะครับ อะไรที่ทำแรงเกินไปบางทีผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าเดี๋ยวเสื้อเกียร์แตก นะครับนะ เสื้อเกียร์เปลี่ยนทีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ และส่วนใหญ่มือสองที่ผมมีอยู่เนี่ยจะเป็นเสื้อเกียร์เวอร์ชันหนึ่งซึ่ง ก็ไม่ได้แข็งแรงมากด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากเปลี่ยนใส่ให้ไปถ้าจะใส่เวอร์ชันสองก็แพงอีกนะครับผมนะ อ่ะนะครับ ง่ายๆคือไม่อยากให้แบกโหลดนะครับตัวนี้ติดฟิวส์แต่ฟิวส์รุ่นเก่า นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะพอใช้งานได้แล้วกันเนาะ นะครับ อ่ะแล้วก็เสียบแบตนะฮะแบตเป็นแบบปลั๊กปลั๊กอ่าปลั๊กดีแล้วนะครับ แต่แบตที่ผมใส่ไปเนี่ยคือแบตรองปืนนะครับถ้าเป็นแบตก้อนเดี่ยวที่เขาให้มาคือแบตแท่งนะครับมันก็จะสามารถสวบท้ายได้เลยนะครับแต่ขออนุญาตไม่สวบท้ายเพราะว่า ไม่ตัวแบตที่ผมลอง มันยาวนะครับ แบตเดิมเขาอะผมไม่อยากไปยุ่งมันมากเพราะผมชาร์จแบตเต็มแล้วก็เลยปล่อยเลยตามเลย นะครับผมนะ อ้าว เดี๋ยว ลูกไม่ขึ้น อ๋อผมดันแม็กไม่สุดปะโถ นะครับผมต้องดันแม็กให้สุด ปึ๊บ นิดนึงนะครับ สักครู่นะฮะ โอเคมานะครับอันนี้ผมก็ test แล้วนะครับเมื่อกี้เรือนเบี้ยวนะครับผมก็เลยจัดการ ขยับให้มันตรงนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหา จ้ะนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยับเข้าไปนิดนึงเพราะว่าตอนผม ไอ เอาฮอปออกแล้วขยับผมเผลอไปโดนมันขยับเข้าไปนิดนึงเฮ้ยขยับย้อนกลับเข้าไปก็คืออ่าลูกมันจะเหินนะครับอันนี้ก็ขยับกลับเข้าที่แล้วนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ได้นะ สามสองศูนย์ สามสามศูนย์ สามสามศูนย์นะครับความแรงก็ประมาณสามร้อยสามสิบนะครับผมแต่ถามว่าจะเค้นความแรงมากกว่านี้ได้ไหม ผมว่าได้ นะครับผมผมว่าได้นะ ถ้าจะเอาแรงกว่านี้คือผมแนะนำว่าไม่ให้เกินสามร้อยห้าสิบนะครับถ้าเค้นมากกว่านี้นะก็คือใส่สปริงเบอร์สักร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าท่านใดจะทำเพิ่มเนี่ยก็บอกผมได้ได้แรงเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ที่ผม setting ไว้เผื่อแบบลงสนามแต่ความแรงเอาจริงๆอ่ะจากเสื้อเกียร์ผมไม่อยากให้แม่งเกินสามร้อยแปดสิบนะครับเต็มที่เพราะด้วยความเป็นเสื้อเกียร์เวอร์ชันหนึ่งนะครับความหนาความบางของเสื้อเกียร์เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับผมเลยไม่ค่อยอยากให้มันเกินสามร้อยแปดสิบนะครับแต่ถ้าจะเอาแรงขนาดสี่ร้อยเนี่ย ยกอาหารตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นอ่าเขาเรียกว่า เสื้อเกียร์แบบ อี แอนด์ ซี อ่ะหรือว่ารอดูมือสอง อี แอนด์ ซี ก็ได้นะครับผมนะก็จะได้รู้สึกว่าแบบเออทำแล้วมันค่อนข้างคุ้มหน่อยนะครับแต่เนี้ยผมพยายาม คือผมเปลี่ยนอะไรใหม่เข้าไปใหม่เนี่ยเป็นอ่าเขาเรียก ซี เอ็น ซี แล้วก็เลยทำให้ มีความคงทนมากขึ้นแต่ความแรงเขาไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะผมกลัวเสื้อเกียร์แตกอย่างเดียวเลย <laughs> กลัวแตกจริงนะครับเพราะแตกทีเปลี่ยนขี้แตกเหมือนกันนะนะครับเสื้อเกียร์ตัวหนึ่งบ้าบอเป็นพัน นะครับเบิกใหม่แล้วมือสองเวอร์ชันสองหาค่อนข้างยากนะครับไม่ค่อยมีคนปล่อยกันนอกจาก ปืนปืนซากนะครับผมโอเคไปดูความแม่นยำกันนะครับโอเคมาทดสอบความแม่นยำนะครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะ ยี่สิบก่อนเลยนะครับแต่ท่อสั้นมากนะครับไม่รู้ว่า ผมจะยิงโดนไหม นะครับ ก็มาลองดูกันนะฮะ ก็พอได้ระยะยี่สิบนะครับขอ test เป็น semi นะครับเพราะยิงไกลถ้า auto ไงก็ไม่โดนแหละนะฮะ โอเคมาอันนี้ระยะสิบห้าแล้วนะครับ semi เหมือนเดิมครับสิบเมตรค่อย auto นะครับเพราะว่า ผมเดาเลยว่ายังไงก็ คือพวกปืนเดิมเนี่ยถ้าเล่น auto เนี่ยระยะเป้าประมาณขนาดเนี้ยคือถ้าเป็นตัวคนมันโดนอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นระยะและเป้าเล็กยี่สิบเป้าสิบเนี่ยโอกาสโดนค่อนข้างยากนะครับนะแต่ก็อาจจะโดนอยู่บ้างนะครับ อ่ะ นะฮะ ต่อไปก็ดูระยะสิบเมตรกัน นะครับผมท่อเขาสั้นกับปุกลุก โอเคมานะครับ มาอะไรนี้ระยะสิบเมตรนะครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับผม นะ อ่าต่อไป auto นะครับเห็นไหมว่าระยะสิบเมตรเนี่ยกระโดดง่ายเพราะว่าหนึ่งใกล้สอง ท่อเขาเนี่ยอ่ะผมอธิบายตรงนี้สั้นๆเลยท่อเนี่ยนับตั้งแต่เรือน hop ตั้งแต่คอนี้นะครับเขายาวสุดแค่ปลายตรงนี้ ซึ่งสั้นมากนะครับท่านในนับในเกรดปืนยาวนะแต่ก็ยาวกว่าปืนพวกปืนสั้น <laughs> นะครับนะ ถ้าเปรียบเทียบท่อแล้วก็จะยาวเท่ากับหกเจ้าตัวท่อหก อ่าเจ้าตัวดากอน ห้าจุดหนึ่ง ไอตัวท่อตัวยาวที่ผมลงอ่ะ ที่ใส่ท่อรีดอ่ามันจะยาวประมาณนั้นแต่อันนี้เป็นท่อเดิมนั้นท่อแต่งอ่าอันนี้นับในเกรดปืนสั้นนะ นะครับ อ่ะ semi อีกสักทีนะครับ อ่า auto นะครับ อ่า auto ได้ปกตินะครับไม่มีปัญหา นะฮะ auto สักชุดหนึ่ง อ่าได้ปกติเห็นไหม นะครับผม โอเคไหมตัวปืนยิงได้ปกตินะไม่มีปัญหาแต่เรื่องความแรงเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมว่าเท่านี้มันก็สมเหตุสมผลแล้วนะไม่อยากให้มันเป็นมากกว่านี้เพราะว่าเสื้อเกียร์เป็นของเวอร์ชันหนึ่งนะครับความหนาจะไม่มาก ความแรงถ้าเอาแบบทนๆเลยเนี่ยคือตัวเนี้ยผมเน้นทนนะครับไม่ได้เน้นแรง นะครับผมถ้าแรงกว่านี้ ผมกลัวเสื้อเกียร์มันระเบิดนะครับผมเสื้อเกียร์แตกทีหนึ่งที่ผมแจ้งว่ามันหลายบาทนะครับนะโอเคนะครับถ้าใครเน้นแบบยิงเล่นยิงได้เออใช่ อี แอนด์ ซี ด้วย ลืมดูเลย นะครับ อี แอนด์ ซี ศูนย์สองเก้าเก้าเจ็ด นะครับนะจะเป็นเวอร์ชันแรกเลยนะครับ อี แอนด์ ซี เวอร์ชันแรกเขาจะสกรีนลายตรงนี้นะครับนะถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเนี่ยเวอร์ชันสองเขาจะสกรีนลายตรงนี้นะครับนะเออมันก็มีบอกอยู่ทำไมผมไม่สังเกตวะ เออช่างไม่สังเกต นะโอเคนะครับเล่นเสร็จแล้วนะครับผมอันดับแรกนะฮะปิด red dot ก่อนเลยเดี๋ยวถ่านหมดนะครับแต่ถ่านเริ่มอ่อนแล้วผมว่าเดี๋ยวน่าจะต้องเปลี่ยนถ่านให้ นะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับวันนี้ red dot มือหนึ่งเลยนะมีฝาครอบเลนด้วยผมถอดวางแล้วก็ลืมหยิบมานะครับเล่นเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเราแม็กออกก่อนนะครับผมเปิดเคลียร์ ปุ๊บลูกก็ใส่ตรงนี้นะครับ magazine เปิดแล้วกรอกใส่ไปได้เลยนะครับผมก็ถอดแบตนะครับ test อ่ายิงเคลียร์ลูกแล้วนะครับ safe แล้วปลดแบตออก นะครับผมนะก่อนปลดแบตแบตออกนะครับ อันนี้เป็นกฎของปืนไฟฟ้าเลยนะเป็นกฎแบบ คือถ้าเป็นปืนแก๊สอ่ะกฎระเบียบเขาจะคือเรื่อง service นะครับส่วนเรื่องปืนไฟฟ้าเนี่ยให้ระวังเรื่องแบตกับเรื่องตอนก่อนถอดแบตให้เรายิงเคลียร์ลูกก่อนนะครับถ้าท่านไม่ยิงเคลียร์ลูกแล้วมีลูกคาอยู่นี่หนึ่งนัด แล้วท่านชักแบตออกเลยนะครับแบบสมมติว่าเอาแม็กออกปุ๊บกรอกลูกออกหรือจะเทลูกทิ้งแล้วแต่ท่านนะครับแล้วท่าน safe ปุ๊บดึงแบตออกแล้วถ้าเกิดมันมีลูกคาอยู่ในนี้หนึ่งนัด แล้วท่านไม่เคลียร์ออก แล้วถ้าจังหวะนั้น คนที่หยิบปืนไม่ใช่ตัวท่านเองนะครับ อันตรายมากเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามีลูกหรือไม่มีลูกอยู่ในปืนเจ้าตัวนี้ ถูกไหม นะครับพอท่านรู้ว่าคือเจ้าตัวเราเนี่ยเราบางทีเรายังลืมเลยนะครับแล้วถ้าเป็นคนอื่นหยิบล่ะแล้วถ้าเผลอเสียบแบตแล้วเขาลองแล้วเขาลองยิงเปล่าอย่างเงี้ย ปุ๊บ ถ้ามีลูกคาอยู่แล้วจังหวะนั้นน่ะคือตามหลักพื้นฐานคนเล่นปืนนะเขาจะไม่หันหาบุคคลหรือสัตว์เลี้ยงเพราะว่า ไม่ว่าจะเขาต้องคำนึงไว้ก่อนว่าปืนทุกกระบอกมีลูกนะครับ อารมณ์เหมือนปืนจริงเลยบีบีกันก็เช่นกันนะครับถ้าจะเสียบแบตไม่เสียบแบตเราก็ไม่ควรหันเข้าหาบุคคลถ้าอย่างเงี้ยอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดเราเสียบแบตแล้วลูกคาอยู่แล้วเราเผลอแบบ อ่ะเพื่อนมาใกล้ๆเราก็แบบเอ้ยแย่เล่นแล้วเราเผลอปุ๊บแล้วมีลูกคาอยู่แล้วบอกเอ้ยปืนไม่มีแม็กไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าลืมนะครับว่ากฎเหล็กสำคัญของปืนไฟฟ้าคือ เคลียร์ลูกออกก่อนชักแบต นะครับคือเอาแม็กออกแล้วเทลูกออกแล้วนะครับเพราะบางทีมันจะคาอยู่ประมาณห้านัดหรือไม่ก็สี่นัดพอเรากลิ้งมาปุ๊บเราไม่ได้บางทีเราไม่ได้มองหรอกว่ามันคาอยู่กี่นัดแต่พอมันกลิ้งออกมาเนี่ยอ้าว แม่งไหลมาสี่แสดงว่าต้องมีคาอยู่หนึ่งเรายิงเคลียร์แต่ทางที่ดีคือไม่ต้องนับเทออกมาปุ๊บออกเอาถอดแม็กแล้วลูกไหลออกมาหมดแล้วยิงเคลียร์ก่อนนะครับก่อนที่จะชักแบตเพราะว่า ไอ้เรื่องพวกนี้เราต้องระวังด้วยตัวท่านเองนะครับเล่นแล้วต้องระวังนะ นะครับค่อนข้างอันตรายโดนเข้าของก็เสียหายโดนบุคคลหรือสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านก็อันตรายถ้าเข้าตาตาบอดได้นะครับผมดูตามร่างกายก็บาดเจ็บได้เหมือนกันนะครับยิ่งโดนระยะประมาณไม่เกินห้าเมตรเนี่ยผมบอกเลยว่าความแรงสามร้อยก็สามร้อยเถอะนะครับสามร้อยต้นไม่เกินสามร้อยห้าสิบก็เนื้อไหม้นะครับ ผมเคยโดนมาแล้วลงสนาม ประวัติจำได้เลยโผล่ไปใกล้ๆเลยครับจังหวะสะดุ้ง ปืนของคนเล่นด้วยเขาลั่นนะครับคือแบบตกใจเนาะโผล่ไปใกล้ๆโดนถากแขนไปเลือดซิบนะครับความแรงสามร้อยห้าประมาณสามร้อยห้าสิบ นะผมโดนระยะไม่เกินห้าเมตรด้วย ถากแขนไปเลือดซิบเลยนะ อันตรายนะอันตรายนะ นะก็ให้ระวังแล้วกันเนาะนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ ท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรานะครับ line บี เค Airsoft นะครับผมหรือ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่เออผมจะแจ้งอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิด ท่านใดเนี่ยไม่เอาชุดพร้อมเล่นนะครับก็ไอตัวแบตอะผมจะลดเพิ่มไปอีกสองร้อยไอตัวเนี้ย สามพันหกร้อย ถูกไหมนะครับ สามพันหกร้อย พร้อมแบตหนึ่งก้อนนะครับถ้าจะเอาแบบพร้อมเล่นแบบเต็มสูบเลยเนี่ยก็จะเป็น สี่พัน แต่ถ้าท่านบอกไม่เอาชุดพร้อมเล่นเลยเนี่ย ก็จะเป็น สามพันสี่ร้อย เอางี้ดีกว่าง่ายๆนะครับใครดูจบคลิปก็จะเข้าใจนิดนึงก็คือถ้าไม่เอาแบตตัวเขาเลยเนี่ยไม่เอาแบตเดิมเขาจะเป็นตัวเนี้ย สามพันสี่ร้อย นะครับพร้อมเล่นก็จะเพิ่มอีกหกร้อยนะครับผม เนาะเออพูดต้นคลิปไปแล้วแต่ว่าพูดท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเพื่อให้ท่านไม่ได้งงนะครับตัวปืนเปล่า สามพันสี่ร้อย นะครับพร้อมเล่น สี่พัน เออเอาแบบนี้นะครับราคาต้นคลิปจะได้ไม่งงด้วยเนาะประมาณนี้ครับผมท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราและ บี เค Soft กดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจให้พวกท่านดูอยู่นะครับผมให้แอดมาได้เลยนะฮะโอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ